วันนี้ก็ข้าวเหลือนะครับข้าวเหลือก็จะได้กินข้าวกัน
Tại
โอ้โห
tại
โอ้โห ยุทธวิธีการยิงปืนเหมือนทหารเวียดนามกันนะครับหลายๆคนมักจะเอาปืนไว้แบบนี้ใช่ไหมล่ะนะครับเพราะว่าอยู่ที่นะครับลักษณะการที่ถนัดใครถนัดมันนะครับหลายๆคนก็มันก็จะยิงยากใช่ไหมล่ะมันก็เกะกะนะครับมันเกะกะเพราะสายมันตึงนะครับจากนั้นเราจะทำยังไงสมมติมีเหตุทางนี้ เห็นไหมครับหนีบไว้เลยนะครับแน่นๆมันไม่ดันอยู่แล้วเอียงตัวนะครับเอียงตัวนะเท้าเราดิสำคัญนะครับลักษณะเท้านี้สำคัญเลย เรายกไม่ได้แล้วมันมันมันติด นะครับหลายๆคนชอบทำนะ มันขนาดปุ๊บ เท้านะครับ ยิงแบบเวียดนามเลยนะครับยิงได้แต่ทางที่จะดีนะครับเรา นะจับปืนให้มันมั่นคงดีกว่านะครับแต่รู้ทั้งรู้นะครับว่าอาวุธปืนแต่ละอาวุธนะครับแต่ละคนนะครับถนัดใครถนัดมันนะมันก็แล้วแต่ใครที่จะถนัดนะครับแต่ปืนเรายกขึ้นมาใส่ขอบตาเราเราก็สามารถตอบโต้ได้ทันทีสมมติว่านะครับมีเพื่อนเหยียบระเบิดข้างหน้านะครับอันดับแรกเลยเราต้องนะครับทำตัวให้ต่ำนะครับเคลื่อนที่เข้าหาที่กันบังนะครับให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ดูนะครับลักษณะก็บอกว่า สมมติว่านะห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรทางซ้ายนะครับโดนซุ่มใครตะโกนก็ได้นะครับก็จะเข้าไปช่วยเพื่อน นะครับเมื่อเรามานะครับอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเมื่อเรามาแล้วก็สังเกตบริเวณรอบนอกนะครับสังเกตบริเวณรอบนอกให้ดีๆนะครับเผื่อมันจะมีกับนะครับระเบิดอีกครั้งนะครับเราสังเกตดูนะครับเข้าไปนะอันดับแรกก็ ดึงสติเพื่อนก่อนนะครับว่าเพื่อนเขามีสติหรือเปล่าเรียกชื่อไปเลยพี่เพชร พี่เพชรเออเออมีสตินะครับเมื่อมีสติเราก็ต้องนะครับไม่ปลอดภัยเราต้องเอาออกจากพื้นที่นะครับระเบิดนะเราก็จะให้เพื่อนๆไป cover ระวังป้องกันไว้หมดแล้วนะครับส่วนคนที่เหลือเข้ามาประกบประมาณคนสองคนก็ได้ นะนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญเลยนะครับอาวุธปืนนะครับเอาออกมาด้วยนะเมื่ออาวุธปืนออกเสร็จ นะ เราก็พยายามนะดึง ดึงพี่เขาออกจากพื้นที่ยันมาด้วยคนเจ็บใช่หลังจากเรารู้แล้วว่าขาข้างซ้ายเหยียบกับระเบิดนะครับเราก็เอาสายรัด tourniquet นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกสายห้ามเลือดนั่นแหละนะครับเราก็มารัดแน่นๆนะครับนะครับเอา นี่คือวิธีการแบกนะครับครับไป นี่ยิ่งจะดูชัดง่ายเลยนะครับเมื่อคนเร่งรีบนะครับรอยเท้านะครับมาดูการสังเกตนะครับถ้าเกิดว่าเขาเร่งรีบนะครับปลายเท้านะครับนี่รอยมันจะลึกนะครับถ้าเกิดว่าเขาเร่งรีบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาบรรทุกหนักนะครับเขาแบกเป้แบกอะไรหนักๆนะครับส้นเท้ามันจะลึกนะครับมันก็จะมีอยู่สองลักษณะนะครับคนรีบคือปลายเท้าจะลึกนะครับคนบรรทุกหนัก ก็ส้นเท้าจะลึกนะครับมันก็จะแตกต่างกันอยู่สองลักษณะนะครับแต่นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีนะครับดินทรายดินอะไรให้เราสังเกตเราจะสังเกตยังไงนะครับเมื่ออมีบุคคลนะครับผ่านไปก่อนเราเราจะสังเกตนะครับด้วยการดูหญ้านะครับทางเดินไปนะครับสังเกตดูว่าคนเร่งรีบหรือคนมากน้อยเพียงไหนนะครับถ้าคนมากนะครับหญ้ามันก็จะเป็นทางไปมากนะครับสังเกตดูเวลาเราเดินบ่อยๆนะครับนะหญ้ามันก็จะลูบไปเป็นทางนะครับนั่นคือสังเกตนะครับการติดตาม ป้องโอ้โหผมเดินข้ามหัวมันเลย เออเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้มันกินอะไรอิ่มนั่น
โอ้โห ผมเดินข้ามมาเมื่อกี้ ไหนอะ
นั่น
โอ้ นี่ผมเดินข้ามนี้มาเมื่อกี้นี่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 รอยเท้าผมนี่ นี่รอยเท้าผมเห็นไหม เออนี่รอยเท้าผม นี่ แล้วดูตัวมัน มันอยู่นั่น เห็นไหม นี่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  นี่ เดี๋ยวดีที่หัวมันอยู่ข้างใน
ไปเลยยังนะจ๊ะ
โอ้โห
ไปเลยยัง
ตัวมันเลอะเทอะเลย นี่ ผมข้ามมานี่เพื่อนๆนี่ผมข้ามมาติดๆกันเลยนี่ นี่มันอยู่นี่โอ้ยขนคิงลุกไปละ สวัสดีวันนี้นะครับยามเช้ายามค่ำยามเย็นยามบ่ายยามสาย นะครับก็เป็นเวลานะครับทำงานนะ เราก็จะไปหาเด็กๆกันแล้วครับ กลับมาแล้ว มานี่เร็ว มา มามา โอ้โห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 โอ้โหโหโห โอ้ย โอ้ วันนี้เราก็จะให้กินข้าว อืม วันนี้ก็เปลี่ยนแนวนะวันนี้เปลี่ยนแนวการให้อาหารไม่ได้ให้อาหารเม็ดวันนี้ก็ข้าวเหลือนะครับข้าวเหลือก็จะได้กินข้าวกัน นะผสมอาหาร อ่าไข่ตุ๋น อืม ไปใช้อีกวันนี้ มามาพี่ มาวันนี้กินข้าวกินข้าวกินข้าวไม่ได้กินหัวอาหารเม็ดแล้วกินข้าววันนี้ เออ อู้ จับ หลบมุมนั่งมองถูกมองเป็นแค่ของเล่น <laughs> มานี่เร็วลูกชายละลูกชายล่าน่ารักมากเลยดำทำมินนะเนี่ยส่วนตัวนี้หนูป่วยเหรอ ป่วยครับตัวนี้นะเดินลากขาเหมือนในสองขาเลยดูรอย นะครับเขาจะเดินไม่ได้แล้วนะตัวนี้ไม่รู้เป็นอะไร นะอยู่ดีๆเขาก็เป็นอัมพฤกษ์นะครับหรือว่าเดินลากขาเหมือนเจ้าสองขาแล้วนะครับ อยู่ดีๆก็เป็นนะไม่รู้สาเหตุ ไม่รู้สาเหตุเลยโอ้ย ไม่รู้เป็นอะไร ส่วนตัวนี้จะลุกเดินไม่ได้นะครับกลับมาก็เห็นป่วยเลยนะครับ อัมพฤกษ์อัมพาต กินข้าว กินข้าวเร็ว ข้าวไม่กินนะครับข้าวไม่กินแล้วก็ อยู่ดีๆก็ป่วยขึ้นมากระทันหันนะก็ไม่รู้จะ ทำยังไงนะครับก็น่าจะเป็นกรรมพันธุ์นะครับกรรมพันธุ์เพราะว่าเพื่อนๆของเขานะรุ่นของเขาก็ป่วยนะครับแล้วก็จากไปทีละตัวนะ บอกกินเลย ไม่กินเลย
ยาก็มันเข้าห้องได้เลย
<laughs> กินเมื่อกี้ไม่อิ่มอ่ะกินข้าวไม่อิ่มอ่ะฮะกินข้าวไม่อิ่มกันเหรอ สองขานี่ไม่อิ่มเลยกินเยอะสองขานี่กินเยอะลูกไซล่านี่กินเยอะมากเลย นะครับ ตัวนี้ไม่กินข้าวนะครับไม่ทำอะไรเลยนะครับทำได้นะครับตอนนี้คือ ฉีดยานะครับฉีดยา อ่ายา ปวดเก๊กเกร็งนะครับเพราะว่าเขาเดินไม่ได้นะครับกล้ามเนื้ออ่อนล้าลดไข้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นอ่ายา อ่าเกี่ยวกับ ลดเชื้อไวรัสอะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่รู้นะแต่เห็นอ่านในนี่ก็เป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องอืดนะครับหรือว่าเรื่องอ่า ลำไส้อะไรต่างๆนะครับก็ฉีดให้เขานะครับ ก็ได้แค่ฉีดยานะครับไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่กินข้าวนะครับก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับที่เห็นเห็นมานะครับเท่านั้นแหละผมก็นะ ช่วยได้นะครับเท่าที่ช่วยได้นั่นแหละนะครับ กลับมาก็เห็นเป็นอย่างนี้เลย แต่ก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับดูแลไปเรื่อยๆ นะ ก็จะดูแลจนเขาดีขึ้นนั่นแหละนะครับ มาดูกันนะครับแล้วผมก็จะให้ดูนะครับสิ่งที่นะเราไม่คิดไม่ฝัน นะครับดูแลฉีดยาคุมไม่ทั่วถึง
Tại khanh rồi.
โอ้ โห
Tại khanh rồi. Ừ, lại tại khanh rồi là.
โอ้โห โอ้
Mang nak beli berah.
กี่ตัว
Nak nak apa aku satu.
Bala.
บำรุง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 
Bapa nak jual apa kok?
Boleh mengamal tu.
อาหารเท่านี้เนี่ยมันจะไม่กิน
อ๋อ
ใช่พี่มันกินนม
มันต้อง
นมอย่างนี้ไหม
เอาให้แม่มันอย่างเดียว
ทำไมกับพี่มาไม่ดุพี่
นมนม
ฮะ
ทำไมกับพี่มาไม่ดุอ่ะ
กับพี่มาไม่ดุมันไม่ดุเลย
ของดี
มันไม่เคยดุพี่เลยนี่แต่เมื่อก่อนนี่ไล่กัดพี่อยู่
เออ เออเอาแต่ก่อนอ่ะ
มูเซียเมื่อก่อน
กะกะมือเสีย
แต่ไม่ได้นะหมา
นะ
หมูเสียนโดนกัดตอนนี้เลย
ไม่รู้ หมาไม่รู้อ่อนไม่ได้นะ
เออนั่นแหละ
หมาไม่รู้อ่อนนี่คือดุ
เอาแล้ว มีน้ำไหมพี่
ใครกัดใครเข้าใกล้ไม่ได้
มีน้ำไหมในนั้นเปียกไหม
ไม่มีไม่ไม่มี
ไม่เปียกตั้งอยู่ตั้งแบบแบบนั้นเลย
ชื่อเบฟี่ชื่อเบยี่แล้วก็เบเบ
ทีนี่
ใหญ่พูดแบบบ้า
เบ
กินดิ
เบเบซัน้
โอ
เบเบแล้วก็
แบบบ้า
เดี๋ยวต้องเอาอาหารมาบำรุงแม่มันแหละ
อ่าใช่ใช่
อ่านี่มันมันหอมแล้วสิ
โอเคนะครับจากนี้ผมก็จะไปพักผ่อนนะครับแล้วก็ไม่ได้พักผ่อนหรอกนะก็จะไปกินข้าวอาบน้ำนะครับรออ่าภารกิจเข้าเวรต่อนะครับก็แบบนี้แหละนะกลับเข้ามาก็นะมีบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับก็คือเจ้าน้อยนะครับกลุ่มตาดำสองข้างป่วยนะครับก็จะดูแลนะครับถ้าเกิดว่าดูแลอ่าได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับเดี๋ยวอัปเดตอาการเรื่อยๆนะครับตอนนี้ฉีดยาไปเรียบร้อยนะแล้วก็ให้อาหารเด็กๆนะครับวันนี้เป็นข้าวเปล่านะครับข้าวที่เหลือนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้เด็กๆมันก็จะเอาไปต้องต้องเอาไปทิ้งนะครับเมื่อจะเอาไปทิ้งก็ต้องเอามาให้เด็กๆนะครับก็เสียดายนะครับข้าวของนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารต่างๆนะครับก็ครับเราก็ต้องใช้ให้มีคุณค่าที่สุดนะครับจากนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับหลังจากที่กลับจากปฏิบัติงานข้างนอกนะครับวันนี้ก็เข้ามาอยู่กับเด็กๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับในการที่ผมมีภารกิจนะครับเยอะแยะเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกนะครับว่าเรื่องไหนที่จะถ่ายทอดลงไปได้ถ่ายทอดลงไปไม่ได้นะครับก็ต้องนะครับคอยดูคอยติดตามนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับในการใช้ชีวิตนะครับในการทำคลิปนะครับต่างๆนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ที่สนับสนุนตลอดมานะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้ทุกคนมีไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะขอให้ทุกคนมีความสุขคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเด็กครับลาคนในพยาบาล
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับก็ว่าต่อไปที่ล่ะสิไปบายยังไงล่ะ
เอาก็บอกว่าลาเขาก็ลาตัวอู้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้บอกไม่ได้พูดอะไรเลยมาถึงก็บายบายวันนั้นลาก่อนวันลาก่อนอย่าง
เอา ก็เจ้าบอกว่าลาที่หลักก็ลาแล้ว
เจ้าประท่านในเฮ็ดชีพอยู่
อ๋อ
ก็บอกว่าสวัสดีครับวันนี้เรากำลังจะมาพูดอันนี้วันบายบายจักอีหยังแล้วทำอะไรให้เขาดูบ้างล่ะบายบายว่าสัน
อ๋อ เอา ก็เจ้าบอกว่า bye bye วะ
บอบอบอไปละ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 อันนี้ห้องเขาห้องรกมากเลยห้องเขาห้องเป็นห้องรกมากดูดิรกคนอะไรก็ไม่รู้ไม่อยากจะเก็บของอะไรเลยบางวันที่ผมต้องมาเก็บให้นะพี่น้องไปบายบาย